สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะยายน้องเห็นอากาศ ฝนตกลิ้นน่ะค่ะฝนฝนตกลิ้นนำบ้านบ้านเฮาอยู่ทุ่งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะจ๊ะซึ่งก็ไปทางใดมันก็ลำบากลำบนไปยากไปแค้นอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋าทางก็จื้นหนทางก็จื้นค่ะฝนก็ตกลิ้นจั่งซี้ล่ะค่ะถ่ายทำให้เพื่อนๆเราเบิ่งจ้ะเพื่อนจ๋าที่ทางบ้านทางพู้นทางบ้านเพื่อนๆก็สิตกคือกันล่ะค่ะก็สิตก คือกันนี่ล่ะเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะซึ่งยายน้องก็เห็นฝนตกรินจั่งซี้ก็คิดเห็นความเก่าความหลังตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยเนาะจ้ะเพื่อนจ๋าแล่นเล่นแข่งฝนเนาะโอ๊ยมันหลาย แล่นแข่งฝนนี่จ้าเพื่อนๆจนว่าพ่อกับแม่เพิ่นแม่นี่โอ๊ยบ่สนะแต่สิถือแส้ไล่ตี <laughs> ยายน้องดื้อหลาย เพื่อนๆจ๋าดื้อหลายยายน้องก็ไป ก็แล่นเล่นแข่งฝนเปียกหมอดยอดแล้วแม่ก็เพิ่นก็ว่าโอ๊ยมันสิไข้ มันสิไข้ เป็นหยังจั่งมักเล่นแข่งฝนแต่แม่ก็ยังว่าเนาะค่ะแม่แม่นี่ตีตีค่ะแต่น้อยน้อยแม่แม่ตีดีดีแต่พ่อบ่ตีค่ะพ่อบ่ตีเพราะว่ายายน้องสิเป็นคนที่ติดพ่อนะคะติดพ่อพ่อก็บ่ตีรักก็คือคือว่าล่ะเนาะคนเราเราซุคนก็ผู้หนึ่งก็บ่ติดพ่อผู้หนึ่งก็จะติดแม่จั่งซี้นะบ่ติดพ่อก็จะติดแม่เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะเออนั่นล่ะยายน้องก็เป็นคนที่ติดพ่อค่ะพ่อไปทางไหนนี่ยายน้องไปนำตลอดนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปนำตลอดค่ะหั้นฝนตกรินจั่งซี้โอ๊ยฝนตกรินแสะแสะแสะยายน้องก็ไป เพิ่นไปเพิ่นไปทุ่งไปท่ายายน้องก็ไปไปนำพ่อน่ะจ้ะพ่อว่าแต่พ่อไป มันสาเหตุเป็นหยังมันจั่งค่อยติดพ่อก็เพราะว่าเราก็เป็นเป็นเป็นลูกผู้หญิงคนแรกน่ะค่ะเป็นลูกผู้หญิงคนแรกของพ่อของเพิ่นนะคะเพิ่นก็เห่อเนาะค่ะเพิ่นก็เห่อเห่อว่าดอกเพิ่นเห่อเห่อเราเพิ่นเห่อลูกสาวเพิ่นจ้ะเพิ่นก็เห่อคือว่าหั้นล่ะ ไปจั่งซี้ก็เทิงพ่อเลาก็เป็นคนที่เจ้าชู้น่ะค่ะสำหรับพ่อพ่อยายน้องน่ะค่ะแต่จิแต่กี้เพิ่นเว้าจ้ะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังน่ะค่ะพ่อนี่เป็นคนเจ้าชู้หลายน่ะอุ้มลูก อุ้มลูกอุ้มยายน้องนี่ล่ะยายน้องน้อยน้อยน่ะอุ้มไปก็เอาไปผู้สาวสาวพ้อสาวสาวจั่งซี้ก็สาวสาวเขาก็อยากหยอกเนาะเขาก็หยอกเขาเอิ้นหยอกจั่งซี้ก็อ่าเขาก็ขออุ้มเด้อเขาขออุ้มจั่งซี้ก็ให้ให้เขาอุ้มให้เขาอุ้มแล้วเจ้าของก็ต้อยเขานำซั้นตั่วพ่อพ่อเว้าให้ฟังเนาะต้อยผู้แสบผู้สาว <laughs> เห็นพ่อเว้าให้ฟังแล้วก็เออเนาะซั้นดอกนี่ล่ะยายน้องค่อยได้ติดพ่อนะคะไปทางใด แล้วพ่อก็เป็น เป็นคนที่ แข็งแรงน่ะค่ะเพราะว่าพ่อพ่อเป็นนักมวยค่ะนักมวยเก่าน่ะค่ะพ่อเป็นนักมวยนะคะพ่อยายน้องสิเป็นนักมวยตั่วแล้วก็ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาค่ะลูกศิษย์ลูกหามาซ้อมมาฝึกมวยนำคนสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะซ้อมมวยพวกมวยไอ้มวยคาดเชือกมวยหยังเพิ่นนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่า ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เห็นยายน้อง ยายน้องเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นก็อุ้มไป อุ้มไปเล่น อุ้มไปทั่วทีปทั่วแดนคือว่าล่ะ อุ้มไปแล้วเพิ่นก็เอาไป เอาไปล่อ เอาไปล่อผู้สาวเพิ่นว่า คนสมัยแต่กี้เนาะค่ะ ไปหยอกผู้สาว ไปหยอกสาวๆก็เห็นเด็กน้อยเขาก็ เขาก็เอิ้นใส่เนาะค่ะ เขาก็อยากจับอยากบาย เออ เอาทำ บัดนี้ผู้พี่ก็เอาเด้อบัดนี้เอาเด็กน้อยไปล่อ เอาไปล่อ ไปล่อพอได้จับได้บายไอ้ ไอ้ผู้แสผู้สาวไปนะค่ะ <laughs> เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ อัน อันพวกไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่เพิ่นเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาพ่อน่ะจ้ะ เพิ่นก็เว้าให้ฟัง โอ๊ย แต่กี้นางเอ๊ย ซั้นว่าพ่อนี่ล่ะเป็นคนอุ้มมึงไปอะ ก็สิจะเอิ้นเพิ่นอาว จะเอิ้นเพิ่นอาวนะ พวกผู้ พวกไอ้นั่นเพิ่น ซุมไอ้ลูกน้องเก่าพ่อน่ะจ้ะ จะเอิ้นเพิ่นอาว อาวนั่นอาวนี่จ้ะ เอิ้นเพิ่นอาวนะจ้ะ จ้ะ เพิ่นก็สิเว้าให้ฟัง เว้า เว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังให้ฟัง พ่อได้อุ้ม อุ้มมึงไปนางเอ๊ย เอาไปล้อเล่นผู้แสผู้สาว <laughs> จ้ะ คนสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะ เออ โอ๊ย เพิ่นเว้าให้ฟังจั่งซี้ก็ม่วนนำเพิ่น หัวม่วนนำเพิ่นน่ะ ค่ะ บัดนี้ก็มื้อนี้บัดมาเห็นฝนตกรินก็ตกรินเบิดมื้อเบิดค่ำ ก็คิดเห็นแต่สมัยยายน้องเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะค่ะ เออ ไปแข่งฝน แข่งฝนอยู่ซั้นนั่นล่ะ เล่นหัวหลิกหัวแหลม เล่นขี้ตม เล่นขี้ตม บัดนี้แม่ก็นำบ่ชนะแต่สิเอาแส้มาตี แม่ตี แม่ตีแต่น้อยล่ะ ตีดีดีเด้อค่ะ แม่ตียายน้องบ่ตีจั่งใดดื้อเนาะ ดื้อ ดื้อคือเด็กน้อยผู้ชายเดะยายน้องก็ดาย อ่า ดื้อหลาย ดื้อหลาย แม่ก็บ่ชนะแต่สิตีเนาะ อั่น ไปเล่น เล่นขี้ตมก็ปั้น ปั้นเขื่อนเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดเขื่อนให้น้ำมันไหลเนาะ น้ำไหลแล้วก็เฮ็ดเป็นเขื่อน เฮ็ดเป็นเขื่อนน้ำล้นนะคะ ยายน้องสิเฮ็ดเป็นเขื่อนน้ำล้น อ่า ไอ้น้ำมันก็จะไหลไปจั่งซี้จ้ะ ยายน้องก็สิจินตนาการไปแล้วก็เล่น เล่น เล่นอยู่หั้นล่ะ แข่งฝน ไอ้หัวเปียกหมอนยอดหั้นล่ะ เล่นเกลี่ยขี้ตมอยู่หั้นล่ะ เออ โอ๊ย ก็จั่งเบิ่งจั่งหนึ่งก็เป็นตา เป็นตาแม่เพิ่นตีอยู่เดะเนาะ อั่น ผู้ทำความสะอาดก็แม่นแม่เนาะจ้ะเนาะ เออ เสื้อผ้าหน้าแพร ซึ่งยายน้องแต่กี้ก็ปรากฏว่าดื้ออีหลีค่ะ ดื้อ ดื้อเล่นคือเด็กน้อยผู้ชายนี่จ้ะ สิมาเล่นแบบบักขายของเล่นอิหยังคือกันกับไอ้เด็กน้อยผู้หญิงเราซุมื้อนี้เล่นบ่เป็นค่ะ เล่นเรือนน้อยแบบขายของขายหยังเล่นบ่เป็นค่ะ ยายน้องเล่นบ่เป็นก็เลยเป็นคนที่ขายหยังบ่เป็นเท่าซุมื้อนี้ล่ะค่ะ นั่นล่ะ เพราะว่ายายน้องเป็น เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ค่ะ นี่ก็จ้าพาเพื่อนๆเนาะมาส่อง ส่อง ส่องเบิ่งบรรยากาศนะคะ ส่องเบิ่งบรรยากาศแล้วก็คือเห็นแต่สมัยเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เออ เพราะว่ายายน้องสิจินตนาการเฮ็ดไอ้อิหยังต่างต่างค่ะ ตากฝนนั่งเล่นตากฝนอยู่หั้นล่ะ อิหยังก็คือการปั้น ปั้นเขื่อน ปั้นฝาย เฮ็ด เฮ็ดเป็นฝายน้ำล้น ให้น้ำมันล้นลงมาค่ะ แล้วบัดนี้ก็ได้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ก้านบักกอน่ะค่ะ ก้านบักกอมัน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 ก็เป็นรูเนาะเนาะเพื่อนๆจ๋า มันก็เป็นรูเนาะยายน้องก็เอาก้านบักกอเอามาเฮ็ดเฮ็ดเป็นเป็นไอ้ไอ้ท่อเป็นท่อเป็นการวางท่อค่ะวางท่อให้มันไหลไหลมาไหลไหลลงนำท่อคือเราปั้นเราปั้นเป็นเป็นฝายแล้วเดะปั้นเป็นฝายแล้วก็เอาก้านบักกอเนาะเฮ็ดเป็นท่อไปดื้อเล่นค่ะโอ๊ยเล่นหัวหลิกหัวแหลมเล่นคักอีหลีค่ะเล่นขี้ตมยายน้องนี่มันหลายอันนั้นว่าแต่เห็นขี้ตมแล้วอั่นเห็นขี้ตมเห็นบวกอิหยังบ่ได้ละเอาละประเภทบวกๆนี่เอาทันทีเลยล่ะ <laughs> เล่นปานควายน้อยเกือกตมแล้วว่าเด้อเพื่อนๆจ๋าเกียกมันนอนอยู่หั้นล่ะผู้ผู้เฒ่าเพิ่นย่างสากมาเนาะเพิ่นกายมาเห็นจั่งซี้เอ็นอีหล่านอนลงโลดหล่านอนลงนอนลงแล้วก็เกียกเฮ็ดจั่งซี้ติพ่อใหญ่พู้นล่ะ <laughs> ก็นอนลงเมบเมบลงใส่ขี้ตมแล้วก็กิ้งเกียกเล่นอยู่ซั้นนั่นล่ะค่ะยายน้องแต่กี้จำได้ค่ะจำได้เพราะว่ามันก็มันเป็นหยังล่ะ เทิงเพิ่นเพิ่นเพิ่นมากระตุ้นเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อแต่กี้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะเพิ่นว่านะอ่ามันก็เลยเฮ็ดให้เรามีมีสมองที่สิคิดพ้อว่าเราเล่นแบบใดนะจ้ะเล่นจั่งซั้นจั่งซี้ก็พอดีมาเห็นเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ลางคนเขาก็เล่นคือเราอะค่ะเด็กน้อยลูกหลานค่ะซุมื้อนี้ห่าลางคนเขาก็เล่นคือยายน้องยายน้องก็ไปคิดเห็นความเว้าผู้เฒ่าเพิ่นที่เพิ่นเว้าให้ฟังนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ๊ยมาคิดเห็นแล้วยายน้องนี่ก็ดื้อผู้หนึ่งเด้อค่ะดื้อดื้อเล่นแบบเด็กน้อยผู้ชายล่ะดื้อแท้ค่ะ <laughs> ดื้อหลาย ค่ะซึ่งมื้อนี้ก็เห็นอากาศเป็นจั่งซี้ก็ฝนก็ตกรินเบิดมื้อเบิดค่ำจั่งซี้ล่ะค่ะก็คิดพ้อความเก่าความหลังก็เลยมาเฮ็ดให้เพื่อนๆฟังพามาเฮ็ดให้เพื่อนๆเราเบิ่งค่ะพามาเว้ามีเรื่องอิหยังมาเว้ามาจาเพื่อนๆค่ะ ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เสียสละเวลามาเล่นมายามมาเยี่ยมยายน้องค่ะมาฟังยายน้องเว้าความเก่าความหลังค่ะยายน้องก็สิพยายามหาสาระต่างๆมาเว้าสู่เพื่อนๆฟังนะคะซึ่งช่วงแรกๆนี่ก็อาจจะบ่มีสาระอิหยังค่ะมีการเว้าเล่นเว้าหัวกันนัวหัวม่วนกันไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ค่ะยายน้องก็สิพยายามทำคลิปต่างๆออกมาให้เพื่อนๆเราเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะยายน้องก็มื้อนี้ก็ขอ เว้ากับเพื่อนๆเราส่ำนี้นะคะค่ะยังขอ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 บคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะคะค่ะที่มาเป็นแรงกำลังใจให้แก่ยายน้องยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้าขอขอบคุณจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย